ไอตัวเล็กอยากออกกล้องเลยตัวเล็ก เห็นขาเห็นขาโผล่มานิดนึงนะคะ นู่น กำลังใจเยอะมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้แหวงก็จะพาทุกคนมาชม วัวกำลังคลอดลูกนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้แหวงก็จะเก็บภาพบรรยากาศเอามาให้ชมนะคะ นี่ก็จะเป็นวัวแม่สาวนะคะเพิ่งที่จะ กำลังจะคลอดนะคะ เห็นขากำลังออกมานะคะ เขาก็จะออกเองโดยธรรมชาตินะคะ เราก็จะไม่มีการทำคลอดหรือว่าอะไรนะคะ นี่กำลังใจเยอะแยะเลยนะคะกำลังใจกำลังยืน แม่วัว กำลังเบ่งนะคะ ไข่เจียวออก กำลังใจเยอะแยะเลยนะคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กมาดูแม่วัวคลอดลูก เขากำลังเบ่งนะคะ เราก็จะมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ฮะ ออกมาแต่ขาสองข้าง ฮะ ยังไม่เห็นหัวเลย เห็นแต่ขา โอ้กำลังใจอะไรลายปะเนี่ย ย่าง ขากำลังออก เอ๊ะไอตัวนี้มันเลียมือ ไอตัวนี้มันมาเลียมือ เอ๊ะ โอ้ มีโอ้ยมาเลียมืออีก อืม ออกมาเร็ว ดูอะไปแล้วมันแลบลิ้นยาว นู่น อยู่ตรงคา หืม เอาเบง อ้าว ให้มันเบงก่อนพอค่อยดึง อ้าวอุ้ยเกือบออกแล้ว อ้าว อ้าว อ่ะอืด อืด อืดพอแล้วพอพอแล้วมันก็ออกเองได้แล้ว เออ ลูกตัวใหญ่พูดว่ามันมีแรงเบ่ง ไข่เจียวออกเลย ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย ไข่เจียวออก พออะไรมันลุกขึ้นอ่ะ เออ เอามันเป็นไรมันสลัดหัวแรงปะนี่ หลังจากที่คลอดแล้วนะคะแม่วัวก็กำลังเลียเพื่อทำความสะอาดตัวให้ลูกของเขานะคะ เขาเลียไปเรื่อยๆแบบนี้จะทำให้ลูกของเขาแข็งแรงเร็วนะคะสามารถลุกขึ้นยืนลุกขึ้นวิ่งได้เร็วนะคะเพราะว่า แม่งัวก็จะเลียทำความสะอาดเมือกที่ติดตัวมานะคะ นี่ก็จะได้ลูกตัวผู้นะคะ เลียไปเรื่อยๆแม่วัวก็จะเลียทำความสะอาดตัวให้ลูกนะคะ เขาก็จะเลียทำความสะอาดลูกไปเรื่อยๆจนกว่าตัวจะแห้งนะคะ พอตัวแห้งปุ๊บเขาก็จะ ลูกวัวก็สามารถลุกขึ้นวิ่ง อันส่วน ตัวอื่นนะคะก็จะรอให้พ่อปล่อย แต่ต้องรอให้ ลูกวัวแข็งแรงก่อนนะคะ ถึงจะปล่อยไปได้ สายข้างหลังที่เห็นห้อยๆนะคะ ก็จะเป็น รกวัวนะคะ หรือว่าน้องวัวนะคะ ที่ยังไม่ตกออกมานะคะ วัวตัวไหนก็จะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็จะตกลงมานะคะ ตัวไหนก็ใช้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ถ้าตกยากหน่อย
อ้าวลูกแดงไอ้ลูกงัวแดงเสียอกลูก
เออเออ มันแดงเหมือนใคร มันแดงเหมือนพ่อมันวะ แข็งแรงแล้วโผล่มันหนามาเลย หิวฟางหิวยา